สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็ทำการแปรรูปมะขามกันเช่นเคยนะคะ ตัดทุกวันเลยแล้วก็ทำการแปรรูปมะขามทุกวันเลยนะคะ ตอนนี้ทำมะขามเปียกอยู่อะค่ะ ตามราคาไม่ทันแล้วนะคะ ตอนนี้ลงหวบหวบหวบเลย นะคะมะขามที่ตัดมาเราก็จะเอามาเทไว้แบบนี้ก่อนนะ เทตากแดดเอาไว้นะคะ มันจะทำให้มันแกะง่ายขึ้นนะ เพราะว่ามะขามมันสุกใหม่ มันจะแกะเมล็ดค่อนข้างที่จะยากค่ะ ก็จะมาเทไว้แบบนี้นะ ตากแดดเอาไว้ก่อน เทกองกองไว้แบบนี้ค่ะ แต่วันนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงเช้าเราจะเข้าสวนไผ่กิมซุงนะคะ ไปเอาแขนงหน่อไม้ไผ่กิมซุงมาขายสักหน่อยเมื่อวานเห็นอยู่ เยอะเหมือนกัน นะคะ ตอนนี้มันก็ ปลายเดือนกุมภาแล้วเนาะ มันก็ยังพอมีให้ตัดอยู่นะคะแขนงหน่อไม้ไผ่กิมซุงอะค่ะ เผื่อได้ค่ากับข้าวนะคะเพื่อน นะคะกำลังแปรรูปมะขามกันอยู่ ตอบกลับเพื่อนๆล่าช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเข้าสวนไผ่กิมซุงด้วยกันค่ะ แบบนี้นะ ก็จะแตกแขนงออกมา หน่อดินก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ตอนนี้จะเป็นหน่อแขนงแบบนี้ค่ะ ตัดไปขายนะคะ วันนี้ เนี่ยค่ะเพื่อนแขนงหน่อไม้สวยๆเลย พอได้กินนะคะ พอได้ขาย ฤดูแล้ง นะคะ ก็ เข้าสวนนะคะ มาตัดแขนงหน่อไม้ เอาไปขายจ้า ตัดมาก็พอได้นะคะ ตัดมาประมาณ 10 กิโลน่าจะได้อยู่นะ มาปอกเปลือก เดี๋ยวไปส่งให้กับทางแม่ค้านะคะ ตอนนี้แม่ค้ารออยู่ เดี๋ยวมาปอกเปลือกหน่อไม้ด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ปอกเปลือกนะเพื่อนๆ ช่วงนี้จะขายดีมากๆเลยนะ สำหรับหน่อไม้กิมซุง ออกทั้งปีอะค่ะ ถ้า มีระบบน้ำเนาะ แต่ส่วนของเรานะคะ ไม่ได้วางระบบน้ำ ปล่อยแบบธรรมชาติจริงๆเลย หน่อดินก็ ยังพอมีออกอยู่ แต่ไม่เยอะแล้วค่ะ ก็ เอาไปส่งให้กับแม่ค้านะคะ แม่ค้าก็จะไปขาย ในตัวอำเภอเนาะ เราส่งกิโลกรัมละ20 บาทนะคะ หน่อแหนงแบบนี้เนาะ หน่อเล็กๆหน่อแหนงที่มันแตกออกมา เอาไปต้มไปแกงก็ อร่อยค่ะเพื่อนๆแหนงหน่อไม้กิมซุง ขายกันทั้งปีไปเลยทีเดียวเชียว ถ้าเป็นหน่อแบบ ดินแบบนี้นะคะเราก็จะ ตัดแต่ง เอาข้อเขาออกนะคะ ตัดข้อเขาออก เราก็จะแต่ง ตัด เนี่ยค่ะ แบบนี้นะเราจะขายทั้งหน่อเลย เนี่ยนะ กิโลกรัมละ30 บาท เดี๋ยวถ้าเป็นหน่อแหนงนะกิโลกรัมละ20 บาทนะคะ หน่อแหนงคือหน่อเล็กๆแบบเนี้ยนะแบบเนี้ย เรียกหน่อแหนง เพื่อน นี่หน่อใหญ่ เนี่ยค่ะเพื่อนปอกเสร็จแล้วนะสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวไปส่งให้กับทางแม่ค้ากันนะคะได้10 กิโลพอดีเลยค่ะเพื่อนวันนี้ ขายมาแล้วจ้าได้10 กิโลนะคะ10 กิโลนิดๆแหละ ก็ได้10 กิโล200 บาทนะหน่อไม่หลายหน่อแล้วก็ขายรวมกับ แขนงหน่อไม้ไปเลย สำหรับเปลือกของเขานะคะเดี๋ยวเราก็จะให้ญาตินะคะไปให้วัว เขากินดีมากๆเลยนะวัว ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็เติมกำลังใจให้กันไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะเพื่อนสวัสดีค่ะ